โอเคผมครับก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนนะผมก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับ DVG Channel กันเช่นเคยผมและวันนี้ก็เกม Roblox กันอีกเช่นเคยผมในแมปมีชื่อว่า Counter Blox นั่นเองครับผม โอเคก่อนที่ผมจะไปเล่นก็ให้คุณผู้ชมกดไลค์ตอนนี้ผม 10 9 8 7ต้องกดแล้วผม 6 5 4 3 1 0 โอเคก็ไปเล่นกันเลยดีกว่า ดูซิว่าผมได้เป็นฝ่ายไหน โอ้โจรเหลือน้อยจัง นี่ก็เป็นแมปแบบแนว Counter Strike เลยเนาะประมาณนี้นะฮะ ก็ Counter Strike เลยประมาณนี้เนาะก็ดูแล้วก็เหมือนเป๊ะเลย แมปนี้ผู้สร้างก็บอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Counter Strike นั่นเองนะของวันนี้ เนี่ยเนาะ ดูสิ จอสีเทา อ๋อดูแล้วมันก็แมป Counter Strike ดีๆเลยนี่หว่า <laughs> โอเคซื้อปืนก่อน อันดับแรกก็ไปเลย ก็ไปดูกันเลยนะผม จะสั่งเสียอะไรรีบพูดมาสั่งเสียอะไรรีบพูดมาจะสั่งเสียรีบจะสั่งเสียอะไร รีบพูดมา แป๊บเดียว แป๊บนึงนะ โอ้ยโจร โอ้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เอ้ยเดี๋ยว1 2 3 4 5 6ฝั่งทหารมี6ฝั่งโจรมี1 2 3 4 5 6 6คนพอดี โอเคก็ถือว่า ได้อยู่นะ ไหนที่อ้อ ไงให้เลือกแมป ให้เลือกแมปบอ เอาแมปนี้ก็ได้ คนโหวตเยอะโหวตน้อยก็เลือกอะบอกให้ อ่ะ เป็นฝั่งนี้บ้างว่าเราอยู่ในด่าน warm up นั่นเองครับผม อยู่ในด่าน warm up นั่นเองมาเลย โอ้โหมันก็แบบว่าได้อารมณ์เหมือน Counter Strike อะอ้าวใครยิงเรา เฮ้ย อยู่ตรงนี้เองเหรอ โอเค เฮ้ยผมแล้วก็จะไปดูอีกนะกว่าว่ามันอยู่ไหนเนาะผมมาจะสั่งเสียอะไรที่พูดมาซะจะสั่งเสียอะไร สั่งเสียอะไรที่พูดมาก่อนที่ฉันจะยิงโอเค ระวังตัวให้ดีอ่ะอย่าประมาทนะ โอเคคราวนี้ก็น่าจะเล่นแบบจริงแล้วแหละเนาะ ว้าว ไป หนูก็ไปแล้วเลยก็ไปเลยครับผม โอ้โหโคตรเหมือน Counter Strike เลย อารมณ์ Counter Strike ชัดๆ ครับ ครับ ขอตัดคลิปก่อนนะครับผมขออภัยที่ต้องตัดคลิปนะผมพอดีคุณตาเรียกนะผม ก็ต้องขออภัยนะผมพอดีคุณตาเรียกกันเนาะ ไม่เป็นไรนะครับผม พอดีช่วงนี้ลูกค้าเยอะเนาะ พอดีคุณตาเรียกเนาะก็ไม่เป็นไรก็ต้องขอไปที่ต้องตัดคลิปเนาะ สั่งเสียอะไรที่พูดมาพูดมาสั่งเสียอะไรที่พูดมา ฮะ อะไร ชนะเหรอ นะ มา โอเค ไปบุกฐานทัพพวกนั้นไปเลยดีกว่า จะสั่งเสียอะไรพูดมาสั่งเสียอะไรนะสั่งเสียอะไร เฮ้ยเพื่อนเองเหรอ อยู่ไหน อยู่ไหน เจอแล้วสั่งเสียอะไรพูดมาสั่งเสียอะไรพูดมา จะสั่งเสียอะไรที่พูดมา มาจะเสียอะไรจะพูดรีบพูดมา เฮ้ยพบปืนว่ะ พบปืนเก็บรอน เฮ้ยแมป Counter Strike ดีๆเลยนี่ว่ะเฮ้ย <laughs> จะใครไหมนี่มันจะหมดเวลาอยู่แล้ว หาคนเดียวให้เจอก่อน มันจะหมดเวลาแล้วเร็วๆมันจะหมดเวลาแล้วหาโอ้ฝ่ายเราชนะ เอ โอเคผมก็ไปบุกพวกนั้นไป มาสั่งเสียอุ้ย ไม่ใช่ปืนที่ติดลำกล้องเลยนี่หวะ <laughs> ไปไปไป บุกบุกบุกเฮ้ยนั่นอะไรโจรเหรอ ยิง สั่งเสียอะไรจะสั่งเสียอะไรพูดมา จะสั่งเสียอะไรก็พูดมา โอเคเพื่อน ตามหาให้เจอนะ เอาที่มันอาจจะหลบอยู่แถวนี้ก็ได้ใครมันจะไปรู้ เฮ้ยเห็นไหม นั่นไงมันอยู่นั่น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 ยิง เกือบเกือบเกือบนั่นไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่อีโอ้ตาย โอเคก็ขอตัดคลิปไปก่อนเนาะโอเค สาเหตุที่ผมต้องตัดคลิปก็คือผมไป เก็บของกันเนาะ ตอนนี้ผมไปเก็บแก้วเนาะแก้วน้ำที่ผมกินเนาะ อุ้ย เพื่อน เพื่อนที่ไปแล้วมันอยู่นั่น อ๋อเย้ฝ่ายเอาชนะ ไปต่อโอเคผมก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบ ไลค์ยับผมก็ขอบคุณที่ดูนะผมก็ขอบคุณครับ